เอาละครับอยู่ผมครูอัศวินรีวิวแหลกวันนี้ผมจะมาชำแหละ เจ้านี่เลยครับ ลำโพง lonzuer รุ่นนี้3ใบเทาเขาบอกว่าเบสหนักเบสแน่นจริงไม่จริงนะครับผมก็เลยไปศึกษาและก็เข้าไป ดูที่รีวิวนะครับดูตัวสินค้าดูมานานมากเพราะผมอยากจะได้ลำโพงที่มีขนาดกระทัดรัดเอาไว้เป็นบลูทูธเชื่อมต่อนะครับมีไมโครโฟนในตัวแล้วเอาไปสอนได้ด้วยเอาไปดูหนังฟังเพลงได้ด้วยนะครับนี่ครับผมก็เลยจัดไปครับสั่งมาแล้วได้มาแล้วครับลำโพงพร้อมไมโครโฟนนะครับ lonzuer แล้วจะดีจริงหรือไม่รุ่นนี้ Excellent ครับไปดู detail รายละเอียดกับเขาได้เลยครับสำหรับ lonzuer Excellent ปรบมือ เอาละครับเปิดมาแบบนี้เลยครับนี่โอ้โหสวยทุกนะอันดับแรกไปดูดีไซน์เขาก่อนนะครับดีไซน์เขาแบบนี้เลยครับนี่ครับให้ดูรอบๆนะครับเป็นหนังทั้งหมด4ด้านนะครับ ด้านบนด้านล่างด้านหน้านะครับส่วนด้านหลังเป็นพลาสติกงานพลาสติกตัวนี้มีรูขับเบสออกด้วยนะครับดังจริงๆส่วนด้านหน้านี่เป็นโลหะนะครับงานละเอียดงานดีงานสวยมากครับตรงนี้จะมีสายให้นะครับด้านข้างสองข้างไว้ stick ไว้นะครับแบบนี้เลยนะครับส่วนสายครับก็จะมีโลโก้ของเขาเขียนไว้อยู่ครับ lonzuer นะครับส่วนนี้ผมชอบมากเลยครับสีแดงตัดแล้วมันดูแบบว่า พอจับไปนี่มันงานแบบงานละเอียดจริงๆนะฮะโอ้โหทุกคนครับ3ใบเทาไม่เสียดายเงินเลยครับผมแต่อย่าเพิ่งเชื่อผมฟังนะครับไปดูก่อนไปฟังกันก่อนนะครับตอนนี้ผมใช้โทรศัพท์เนี่ยอัดนะครับดังนั้นเนี่ยเสียงมันอาจจะไม่ได้มาคุณภาพเต็มที่เหมือนที่คุณฟังกันนะ คราวนี้นะครับไปดูที่ คุณสมบัติเขาก่อนว่าเขามีอะไรกันบ้างรุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่า lonzuer Excellent นะครับเป็นแบบ 5.0 นะครับช่องเนี่ยเป็น 2.1 นะครับตัวขยายเสียงของเขาเนี่ยทั้งหมด 40 วัตต์นะครับถือว่าไม่ธรรมดาแล้วนะครับเบสเขามี 4 นิ้ว25 คอนะดังนะดังนะไม่ต้องห่วงนะครับนี่ตัวขับเบสนะนี่ครับบึ้ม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 แน่นอนครับมาเป็นลูกๆเลยนะครับ ส่วนความแหลมของเขานะครับก็เป็น 20 แกนไหมเสียงแหลมนะครับไม่ธรรมดานะครับแบตเตอรี่ครับเป็นแบตแบบ 18650 ซึ่งนะครับมีความจุที่ 10,000 มิลลิแอมเราใช้ชาร์จทั้งหมด 5 ชั่วโมงอยู่ยาวๆไป 10 ชั่วโมงทุกคนครับไม่ธรรมดาครับความยาวตรงนี้ครับด้านหน้าครับ 26.2 เซนติเมตรไม่ถึงไม้บรรทัดไม่ถึงฟุตนะความยาวตรงนี้ไม่ถึงฟุตนะครับตรงนี้15 เซนตรงนี้17 กว่า17 นิดๆนะครับความสูงนะครับด้านล่างก็จะมีกันลื่นกันน้ำกันอะไรให้4ตัวนะครับ1 2 3 4 4 มุมนะครับแบบนี้เลยครับทุกคนครับนี่นะครับเอาละครับไปดูช่องด้านหลังกันบ้างครับช่องด้านหลังก็อย่างที่บอกไปนะครับเขาจะมีนะครับนี่ครับแบบนี้ครับตัวชาร์จให้นะครับแล้วก็มีช่องใส่นะครับ AUX มี USB แล้วก็จะมีTF card ด้วยนะครับถือว่า ครบครอบคลุมทุกโหมดเลยนะครับนี่ครับมาคราวนี้เรามาดูข้างหน้ากันนะครับก่อนที่จะเปิดเสียงให้ฟังนะครับไปดูช่องด้านหน้าด้านบนก่อนว่ามีอะไรบ้าง ตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัวที่เปิดปิดนะครับแล้วก็เป็นเบสนะครับเบสเป็นแหลมนะครับแล้วก็มีเอ็กโคแล้วก็เสียงไมค์เดี๋ยวลองให้ครบเลยตรงนี้ก็จะเป็นชื่อรุ่นเขา Excellent เป็นปุ่มบลูทูธ นะครับเปิดปิดบลูทูธแล้วก็เดินหน้านะครับเดินหน้าถอยหลังตัวนี้เป็นหยุดชั่วคราวแล้วก็เล่นนะครับเป็น play เป็น pause นั่นเองแต่ถ้ากดค้างไว้นะครับก็จะเปลี่ยนโหมดได้4โหมดนะครับก็คือโหมดบลูทูธโหมด USB โหมด TF การ์ดนะครับแล้วก็ AUX เป็นยังไงครับเดี๋ยวลองมาฟังเสียงกันดูก่อนนะผมชอบตอนที่เปิดแล้วก็ปิดเดี๋ยวจะเปิดปิดให้ฟังก่อนแล้วเราไปฟังเสียงเบสหนักๆกันว่าดังจริงไหมนะครับเปิดมาแบบนี้ครับ นี่เข้มเลยอ่ะ เย้ <laughs> เอาลองปิดดูทุกคนปิดที่ปิด สะเดาะหู ต่อไปไปทดสอบเบสกันครับทุกคนครับกับ lonzuer Excellent เอาละครับตอนนี้ผมเชื่อมต่อบลูทูธแล้วอันดับแรกนะครับเดี๋ยวจะให้ฟังก่อนนะครับว่าถ้ายังไม่เปิดเบสตัวนี้ผมปิดเบสไว้ก่อนนะครับแต่ว่าผม ปิดเบสไว้แล้วก็เอาเสียงแหลมนะครับปิดเสียงแหลมเลยนะครับคือจะให้ฟังเบสล้วนๆเลยนะครับไม่มีแหลมเลยนะฮะตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับไปครับ นี่เปิดเสียงดังครึ่งเดียวนะ อันนี้เสียงดังเต็ม ยังไม่ใส่เบสนะยังไม่ใส่เบสลองฟังดูก่อน แบบนี้นะยังไม่ใส่เบสนะต่อไปผมจะใส่เบส อัดเต็มครับแบบนี้ครับ โอ้โหดัง ดูครับ โอ้ฮะ มาเป็นลูกเลยมาเป็นลูกเลยทุกคน ต่อไปครับว่ากันด้วยเรื่องของไมโครโฟนครับนี่ตัวนี้อยากนำเสนอมากๆทุกคนครับ โอ้โหครับ packaging พรีเมียมอีกแล้วสวยผมชอบสีดำมากเลยครับทุกคนนี่ครับเข้ากับลำโพงนะฮะแต่เปิดดูครับว่าเป็นสีอะไรข้างในนะครับแต่ว่าตัวไมค์บอกก่อนว่าไม่ใช่สีดำนะครับนี่เปิดมาแบบนี้เลยโอ้นี่สายชาร์จนะครับ ออกมาครับนี่โอ้โหทุกคนน้ำหนักโอเคเลยนะครับ นี่ครับ อ๋อเขาตั้งใจให้มันเหมือนสีของข้างหน้าตรงนี้ครับเป็น lonzuer นะครับนี่ฮะนี่ฮะโอ้โห มีโลโก้สีดำติดอุ้ยชอบนะถูกใจมากเลยเดี๋ยวผมจะไปสอนให้ดูนะว่าเสียงดังจริงไหมตัวนี้ก็วิธีการใช้ก็แค่เปิดค้างไว้ครับ ขึ้นมาแล้วครับก็จะมีไฟ LED เข้ามาครับ
เราก็พูดเลยนะครับอันนี้ตัวนี้เป็นไมโครโฟนเนาะ อันนี้ไมค์ดังขนาดนี้ดังไหมนี่ one two one two อันนี้เป็น echo 1 2 3โล1 2 3เสียงดีเลยนะครับทุกคนครับเข้าท่าเลยนะโอ้โหนี่ดังมากหอนเลยนะนี่แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวเร่งเสียงก็จะไม่เกี่ยวกันตัวเร่งเสียงจะเป็นเสียงของ เพลงที่เราเข้ามานะครับเราจะไปร้องคาราโอเกะก็ได้เอาไปใช้สอนก็ได้เอาไปใช้ประชาสัมพันธ์ไปใช้พูดเลยได้หมดเลยนะผมว่าตัวนี้มันกระทัดรัดแล้วก็น้ำหนักนะครับ 2.59 กิโลกรัมนะครับซึ่งถือว่าเหมาะมือกระทัดรัดเหมาะเหม็งแล้วก็สวยแล้วก็เสียงดีนะครับ เนี่ยครับทุกคนโอ้โห จัดได้แบบจัดได้จัดเลยนะครับผมอย่าเสียดายครับ มันคุ้มครับคุ้มมาก คุ้มมากๆเลย ไป ลุย โย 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 เย่ lonzuer excellent เยี่ยมจริงแจ๋วปรบมือ